ก็ได้แต่สงสัยทำไมไม่ไป UCL ยูริเตเลมันนะครับ เตรียมย้ายเป็นสมาชิกใหม่ของสิงห์พยองแอสตันวิลล่า ไปเมืองเบอร์มิงแฮมนะครับในมิดแลนด์นะเรียกได้ว่าก็ แปลกใจ ตกใจ แล้วก็สงสัย ว่าทำไม ไม่ไปทีมที่ใหญ่กว่านี้ ไหนบอกอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ วันอาทิตย์วันนี้ก็มีคลิปมาฝากทุกท่านนะครับ คืองี้ครับ สื่อหลายๆเจ้าเนี่ยรายงานนะ ไม่ว่าเป็น go.com เอ่ย Daily Mail เอ่ย Leicestershire เอ่ย Athletic เอ่ยนะครับ รายงานครับ ยูริเตเลมัน reach full agreement with Villa นะครับ ก็คือแบบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแอสตันวิลล่าเรียบร้อยแล้ว และทางแอตแลนติกเนี่ยรายงานว่ากำลังจะไปตรวจร่างกายกับสิงห์พยองวิลล่าครับ วันนี้ก็เลยอยากมาหาเหตุผลกันหน่อย ลองมาพูดคุยกันหน่อยว่า ทำไมเตเลมันถึงเลือกไปแอสตันวิลล่าเพราะอะไรเหตุผลอะไร เพราะว่า หลายๆคนตอนเตเลมันกำลังจะหมดสัญญา รวมถึงคนนี้เองด้วยเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย คิดว่ายังไงเตเลมันจะไปทีมใหญ่แน่นอน ไม่ในพรีเมียร์ลีกก็ไปนอกลีก แต่สุดท้ายครับ เลือกแอสตันวิลล่า หนึ่งเลยผมเชื่อเลยนะ เรื่องของเงินเนี่ยต้องมีส่วนอยู่แล้วแหละ แต่ผมไปอ่านรายงานเนี่ยเขายังไม่ได้มีบอกนะว่าเตเลมันได้รับสัญญาค่าเหนื่อยเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าเซ็นฟรีอ่ะฟรีแน่ๆแหละ แต่ทีนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยที่ผมไปดูมาเนี่ย ยังไม่ได้เปิดเผยว่า จะได้เท่าไหร่นะครับสองที่ผมมองนะ เพราะอูไนเอเมรี่ คืออูไนเอเมรี่เนี่ยเป็นโค้ชที่ คือก็เก่งนะ ระดับหนึ่งเลยแหละ เป็นโค้ชที่ดีเลยแหละ เขาอาจจะไม่ได้เคยได้แชมป์อะไร คือเคยที่อูไนเอเมรี่ดังขึ้นมาเลย คือได้แชมป์ยูโรป้า3ปีติดใช่ไหมแต่คนอาจจะคิดว่าเขายังไม่เคยได้แชมป์ลีกไหมสำหรับอูไนอ่ะ แบบลีกใหญ่ๆอ่ะอูไนเอเมรี่ไม่เคยได้นะครับ3โปรเจกต์ที่แอสตันวิลล่าคุยผมเชื่อว่าน่าสนใจ คืออะไรอะเหรอโปรเจกต์ของแอสตันวิลล่าผมเชื่อครับ เขามีอูไนเอเมรี่เนี่ยเขาจะคิดอาจจะคิดเป็น step แบบนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าวิลล่าเขาคิดแบบนั้นไหมแต่ผมเชื่อว่าผมคิดแบบนี้ได้ว่า เตเลมันอาจจะตัดสินใจไปเนี่ยถ้าอูไนเอเมรี่อยู่เนี่ยอย่างน้อยอะไปแล้วสมมุติว่าปีหน้า แอสตันวิลล่าไปเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ใช่ไหมครับ ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก อ้าวพอได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเสร็จ ไปยูโรป้าลีก แล้วพอไปยูโรป้าลีกเสร็จอ้าว อูไนเอเมรี่เคยเป็นเจ้ายูโรป้าอยู่แล้ว อาจจะพาวิลล่าเนี่ยเป็นแชมป์ยูโรป้าในปีต่อไปแล้วก็ขึ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไง อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าโปรเจกต์ที่วิลล่าเขาวางไว้หรือเปล่า 4 เตเลมันได้ลงตัวจริงผมมั่นใจว่า 1,000,000% ผมเชื่อว่าได้ลงตัวจริงแน่นอนไปวิลล่า นักเตะระดับแบบเตเลมันเล่นแอสตันวิลล่าได้สบายโอ้โหยิ่งไปอยู่กับอูไนเอเมรี่นะ ผมแบบนึกเลยอ่ะ กลาง3คนของเขานะสมมุติว่า อูไนเอเมรี่เล่น 4-3-3 ใช่ไหม กลางเขาดักลาสลุยแล้วก็เตเลมันคู่กับจอห์นแม็กกินโอ้โห บอกเลยว่าเนี่ยของจริงแอสตันวิลล่าปีหน้าเนี่ยลุ้นพื้นที่ยุโรปแบบเต็มตัวแล้วก็แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก ผมนี่แบบคิดแบบโปรเจกต์แบบกลาง3ตัวนี่เลยดักลาสลุยจอห์นแม็กกินแล้วก็ยูริเตเลมัน เนี่ยโอ้โห แล้วก็อ่ะ5อันนี้สุดท้ายผมว่าอาจจะไม่เกี่ยวอะไรเท่าไหร่นะคือเขาอาจจะไป มีเพื่อนเขาอยู่ไงไอเลียนเดนดองเกอร์อ่ะเป็นเบลเยียมนะครับตัวนั้นอะ ประมาณเนี้ยที่ผมมองนะว่าที่เตเลมันจะไปผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมคิดว่าเตเลมันนักเตะแบบเตเลมันอ่ะน่าจะแบบ หาทีมได้ ดีกว่านี้อ่ะ แต่สุดท้ายไปวิลล่าหรือวิลล่าเขาอาจจะคุยไว้ก่อนก็ได้นะ อาจจะคุยไว้ก่อนตั้งแต่ ตอนยังไม่จบฤดูกาลก็ได้สุดท้ายเตเลมันก็ตกลงก็ไป นะครับ ประมาณนั้น ถามว่าวิลล่ากับเลสเตอร์เนี่ยมันต่างกันไหมมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกแต่วิลล่าโปรเจกต์เขากำลังแบบไปข้างหน้าไงกำลังพัฒนาคือมีอูไนเอเมรี่เข้ามาไปเล่นกลับไปเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วถ้าเกิดสมมติอูไนทำทีม ไปเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์แชมป์ยูโรป้า แล้วก็อาจไปเล่นยูฟ่าไง เนี่ยแหละหรือเป็นโปรเจกต์ที่ผมมองว่าอาจจะตีละมันอาจจะสนใจตรงนี้หรือเปล่า นะครับ ซึ่งค่าเหนื่อยแล้วก็เซ็นสัญญากี่ปีเนี่ยยังไม่ได้มีรายงานออกมาจากที่ผมดู นะครับแต่มีรายงานว่ากำลังจะไปตรวจร่างกายกับ แอสตันวิลล่า และนะครับ สิงห์พยอง อ่ะก็ทุกท่านคิดอย่างไรเรื่องของเตเลมันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรรายงานเรื่องของเตเลมันมาเพิ่มเดี๋ยวผมลองมาคุยแล้วกันว่าเผื่อมันมีแบบว่า ออกมาว่าทำไมเตเลมันถึงย้ายศพแอสตันวิลล่า นะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุดท้ายขอให้ยูริเตเลมันโชคดีกับ แอสตันวิลล่าครับ